ลัคนาราศีการเงินจะเปลี่ยนทิศชีวิตจะดีขึ้นอย่างไร ลัคนาแรก ลัคนาราศีมิถุน ชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้ การเงินจะเปลี่ยนทิศทาง คุณจะได้งานเข้ามามากมายมากยิ่งขึ้น คุณจะมีหนทางในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณได้สามารถมีโชคลาภเกี่ยวทางด้านการเงิน คุณอาจจะมีเงินฟุกๆที่ได้จากการทำงานหลายทิศหลายทาง การงานเล็กๆน้อยๆก็อาจจะส่งผลให้คุณได้รับผลประโยชน์ทางด้านการเงินเป็นอย่างดี รวมทั้งตัวคุณเองในช่วงนี้ก็จะขยันขันแข็ง และรับมือกับงานหลายทิศหลายทางทำให้คุณได้รับผลประโยชน์และการเงินจากการทำงานที่มุ่งมั่นอุตสาหะของชาวลัคนาราศีมิถุนเอง ในช่วงนี้แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะให้โอกาสเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของคุณ บางคนอาจจะเป็นการให้โดยเสน่หา หรืออาจจะเอ็นดูคุณเป็นพิเศษ ที่ให้โอกาสคุณหรือให้การเงินคุณที่ได้โชคลาภแบบฟุกๆ ดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนก็จะมีโอกาสได้โชคลาภทางด้านการเงิน ทิศทางเปลี่ยนทิศทำให้ชีวิตคุณพลิกฟื้นขึ้นมาดีขึ้นอย่างฉับพลันราศีที่สองที่จะชีวิตเปลี่ยนทิศ การเงินจะดีขึ้นอย่างฉับพลัน ก็คือชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ คำพูดวาจาของคุณจะสามารถสร้างทรัพย์ก่อให้เกิดธุรกิจการค้าที่จะประสบความสำเร็จ การค้าลงตัวทำให้การงานการเงินของคุณสะพรั่งมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้คุณจะมีเงินมีทองที่ได้มาจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างมาก อาจจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับผลตอบแทนที่คุณได้รับจากสิ่งที่ผ่านมา ในช่วงเวลาก่อน คุณอาจจะมีการงานที่เกี่ยวกับการดิวการเจรจาทิ้งเอาไว้ ก็จะประสบความสำเร็จหรือเห็นผลได้ในช่วงนี้ ช่วงนี้คุณจะใช้เงินเล็กๆน้อยๆที่คุณได้มา ไปกับการใช้สอยตามความพึงพอใจของคุณทำให้ชีวิตคุณมีความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น รวมถึงช่วงนี้คุณค่อนข้างจะมีความมั่นใจในตนเองเกี่ยวกับเรื่องการงาน คุณจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคการงานและลุยงานใหม่ๆอย่างที่คุณตั้งใจไว้อย่างไม่มีปัญหาทำให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดี ดังนั้นช่วงนี้ชีวิตการเงินของคุณย่อมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างดี ลัคนาราศีที่3ที่การเงินเปลี่ยนทิศชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างฉับพลัน ในช่วงนี้ก็คือชาวลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ แม้ว่าคุณจะต้องรับภาระมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเงินที่คุณจะต้องแบกรับภาระอยู่พอสมควร แต่คุณก็จะมีโชคลาภเกี่ยวกับทางด้านการเงิน มีคนเอ็นดู ให้การสนับสนุนให้การงานคุณค่อนข้างดี คุณที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายที่เกี่ยวกับความสวยความงามร้านอาหาร หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มักจะเกี่ยวข้องกับงานบริการ ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คุณจะได้เงินได้ทองจากการทำงานเกี่ยวกับทางด้านการบริการค่อนข้างมาก คุณจะได้เงินและโชคลาภในสิ่งที่คุณได้วางแผนมาก่อนหน้านี้ แม้ว่าการเงินของคุณในช่วงนี้จะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยไปกับคนใกล้ตัว แต่คุณก็ยังมีเงินเหลือทำให้ชีวิตคุณได้พลิกฟื้น เกี่ยวกับเรื่องการเงินได้มากพอสมควร ขอให้คุณได้พยายามเก็บเกี่ยวกับการเงินของคุณในเรื่องของการงานที่คุณได้ลงมือลงแรงก่อนหน้านี้ วางรากฐานไว้ให้ดี การเงินของคุณก็จะเริ่มมั่นคงขึ้น สามารถวางรากฐานต่อไปได้ในอนาคต ก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีตุลช่วงนี้ การเงินก็จะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนอย่างมาก และไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใด ๆ ที่ผ่านมาที่ทำให้คุณมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของคุณช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จและทำให้ลืมทุกข์ไปในอดีตมากเลยทีเดียว ลัคนาราศีที่ 4 ลัคนาราศีที่ชีวิตการเงินจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปโดยฉับพลัน ก็คือชาวลัคนาราศีมีน ชาวลัคนาราศีมีนในช่วงนี้จะมีการทำงานปรึกษาหารือกันเป็นทีม การทำงานเป็นทีมของคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องการงาน จะส่งผลให้ทางด้านการเงินคุณประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น สำหรับชาวลัคนาราศีมีนบางคน อาจจะทำงานเกี่ยวกับธุรกิจภายในครอบครัว หรือลักษณะของการงานในเรื่องของกงสี ก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในลักษณะของการทำงานในครอบครัว จะมีการปรึกษาหารือกันกับคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือญาติมิตร ก็จะให้คำปรึกษาที่ดี ช่วงก่อนหน้านี้ ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะมีความเครียดหรือมีความกังวลใจในเรื่องเงินอยู่บ้าง เพราะชาวลัคนาราศีมีนก็ต้องการความมั่นคงกับชีวิต ที่ต่อไปในอนาคตอยากจะมีความสุขสบาย ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการเงินที่ค่อนข้างติดติดขัดขัดหรืออาจจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่บ้าง การเงินในช่วงนี้หากทำงานกันเป็นทีมแล้วก็จะมีการช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลกันทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี คุณก็จะได้รับชื่อเสียง ได้รับความนิยมชมชอบจากคนใกล้ตัว แม้กระทั่งเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชา ก็จะให้คุณและผลประโยชน์กับคุณ รวมถึงผลประโยชน์ทางด้านการเงินได้อย่างไม่ยากเย็น ดังนั้นในช่วงนี้ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานบริษัทและทำงานกันเป็นทีม ทีมก็จะสนับสนุนให้การงานประสบความสำเร็จ และการเงินของคุณก็จะประสบความสำเร็จและได้รับผลตอบแทนเป็นไปอย่างที่คุณได้คาดหมายเอาไว้ รวมถึงคนที่ทำกิจการส่วนตัว ก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในครอบครัว และประสบความสำเร็จรวมถึงบริวารก็จะช่วยสนับสนุนให้การงานกิจการของคุณสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินของคุณก็จะพลิกฝันอาจจะได้รับโครงการใหญ่ๆ มอบหมาย งานใหญ่ๆเข้ามาทำให้คุณประสบความสำเร็จ มีความสมัครสมานสามัคคีเกี่ยวกับทีมงานของคุณทำให้คุณการเงินสะพรั่งมากในช่วงนี้เช่นเดียวกัน